สวัสดีทุกคนค่ะ วันนี้นะคะป้าโอ๊ตจะมาคุยให้คุณฟังถึงคอมพิวเตอร์นะคะ ที่ป้าโอ๊ตอะเคยใช้มานะคะ ตั้งแต่เริ่มรู้จักเลยนะคะ ใครที่อยู่ในวงการคอมพิวเตอร์อยู่แล้ว คุณรู้แหละ แล้วหลายๆคนอ่ะ คุณรู้มากกว่าที่โอ๊ตรู้อีก ส่วนใครที่ไม่ได้อยู่ในวงการคอมพิวเตอร์ <laughs> คุณไม่เคยร่ำเรียน คุณไม่เคยใช้มาก่อน คุณเพิ่งจะมาเริ่มใช้ตอนอายุเยอะๆ หรือเด็กๆรุ่นใหม่ที่เพิ่งเริ่มใช้คอมพิวเตอร์กัน แล้วก็ไม่ได้อยู่ในวงการ คือเป็นผู้ใช้ปกติทั่วไปอ่ะ ไม่ได้เรียนรู้ด้านโปรแกรมคอมพิวเตอร์ หรือเรียนอะไรที่ลึกซึ้งอะนะ โป๊ตก็ไม่ได้เรียนอะไรลึกซึ้งหรอกนะ นับถอยหลังไปปี สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ ประมาณนั้นนะ เป็นปีที่โป๊ตอะเริ่มเรียนคอมพิวเตอร์นะคะ ตอนเรียนพาณิชย์นะคะ ที่ปวช โป๊ตพยายามพูดพาณิชย์ เพราะว่าภาษาไทยมันไม่ต้องมีเสียงเชอะ ถ้าโป๊ตพูดปกติมันจะพูดพาณิชย์ มันติดภาษาอังกฤษ <laughs> ได้ใช้คอมพิวเตอร์ที่หน้าตาแบบหนาๆเลยอะ ถ้า ถ้ายุคนี้น่าจะไม่มีให้เห็นแล้วมั้ง โป๊ตก็ไม่แน่ใจนะ ที่ไทยอาจจะยังมีที่ศูนย์ไอทีของ ของมาบุญครองอ่ะ มันยังมีอยู่ไหมอ่ะ โป๊ตก็ไม่รู้เหมือนกันนะ คนที่อยู่ไทยก็บอกว่ามาแล้วกันนะ จะเป็นลักษณะที่คอมพิวเตอร์ก็หนานะคะ ตัวที่เป็นจอก็หนานะคะ แล้วก็จะเป็นการใช้ที่จะต้องใช้แผ่น floppy disk นะคะ floppy disk ก็คือไอ้แผ่นที่ต้องเสียบเข้าไปในเครื่องอ่ะ จะไม่ได้เป็นลักษณะว่าบูตได้ในตัวเองเหมือนเดี๋ยวนี้นะคะ ตอนนี้นี่คือปี สองพันยี่สิบเอ็ด แล้วนะ ปีนี้ สองพันยี่สิบเอ็ด เดือนมกรา <laughs> เดือนมกราคมนะคะ เวลาที่เราจะใช้เราก็ต้องใส่แผ่น ดอส อ่า แผ่น ดอส แผ่นบูต ไม่รู้พูดถูกพูดผิดนะ โบจำไม่ได้แล้วอ่ะ ใส่เข้าไปแล้วคอมพิวเตอร์ถึงจะทำงานได้ แล้วเวลาที่เราจะทำโปรแกรมใดๆ เราก็ต้องใส่แผ่นนะคะ พอเวลาผ่านไป ตอนนั้นแรกๆโบจำได้ว่าคอมพิวเตอร์ที่ทำเนี่ยก็จะเป็นขาวดำ พวกโปรแกรมพวกสิ่งต่างๆที่เราทำนั่นแหละนะ พอเวลาผ่านไป ก็จะมีคอมพิวเตอร์ที่เป็นสีขึ้นมา แล้วก็มี Windows ขึ้นมาที่โบรู้จักนะ จอคอมพิวเตอร์ก็เริ่ม บางลงนิดนึงจะไม่หนาเป็นตู้ๆที่มีด้านหลังเหมือนทีวีรุ่นเก่าๆอย่างเงี้ยนะ ใครที่เกิดทันก็คงรู้รุ่นๆว่าโอ้นะก็คงนึกภาพออกนะแต่ใครที่เกิดไม่ทัน คุณต้องไปหาข้อมูลดูนะคะ ในอินเทอร์เน็ตมีให้ดูเยอะแยะ สมัยก่อนเนี่ยอินเทอร์เน็ตเพิ่งจะเริ่มไงตอนสมัยที่โอ๊ตรู้จักคอมพิวเตอร์อ่ะ ก็จะได้ดูของจริงอะนะ <laughs> สมัยนี้ก็ต้องไปหาเอาหาภาพในอินเทอร์เน็ตดูนะอาเป็นว่าป้าโอ๊ตก็ได้ซื้อซื้อคอมพิวเตอร์มาใหม่ เป็นของตัวเอง ไอ้จอที่ได้ใช้ครั้งแรกเลยน่ะญาติให้มาตอนเรียนแล้วเขาก็ซื้อของใหม่แล้วโบก็ขอของเก่าเขามาหัดใช้ตอนเรียนนะคะโบก็ได้เป็นจอที่ไม่หนา แต่ว่าไอ้ตัวที่เป็นตัวเครื่องอะคอมพิวเตอร์อะก็จะเป็นตู้ๆอยู่นะคะโบก็จะซื้อแบบที่เป็นตู้แบบตั้งนะคะ แบบตั้งยาวๆกับพื้นเลยนะ สมัยนี้ก็ยังมีอยู่เขาเรียกเขาเรียก tower นะคะ ก็จะต้องใช้แผ่นในการบูตเครื่องอยู่ดีนะ ก็จะเป็นแผ่นที่ขนาดเล็กลง แล้วก็หนาเป็นพลาสติกขึ้นจะไม่เป็นเหมือน floppy disk รุ่นแรกๆ รุ่นแรกๆ นี่จะเป็นบางๆ แล้วแผ่นใหญ่ๆนะคะ พอวิวัฒนาการเปลี่ยนไปนะคะโป๊อ่ะไม่เคยมีแล็ปท็อปนะโป๊อยู่ไทยอ่ะโป๊ก็จะใช้คอมพิวเตอร์ที่เป็นตัวโตๆแบบนี้แหละ พอมาอยู่ที่อเมริกาก็ยังคงใช้ที่เป็นคอมพิวเตอร์ที่เป็นตู้เหมือนเดิมนะคะ เป็น tower แล้วก็เป็น Windows ขึ้นมา คราวนี้เวลาบูตเราไม่ต้องใช้แผ่นแล้วนะคะ ก็มีจอบางๆ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยผมก็มีการซื้อเป็นแล็ปท็อปมาใช้นะคะ แล้วก็ได้ใช้พวกโปรแกรมกราฟิกขึ้น อันนี้ก็เป็นสิ่งที่โบรู้จักเพิ่มขึ้น พวกทำวิดีโอ พวกวาดรูป พวกตกแต่งรูปภาพอะไรอย่างนี้ คอมพิวเตอร์แล็ปท็อปเครื่องแรกของโบ๊ทเนี่ยเป็นยี่ห้อ Dell เพราะว่ามิสเตอร์เนี่ยเขาบอกว่าเออ Dell มันดีที่สุดเลยนะ เขาว่างั้นนะคะ แล้วเขาก็ได้ส่วนลดของบริษัท เขาก็ซื้อแล็ปท็อป Dell แล้วก็จัดเซตให้โบ๊ทเลยทั้งปรินเตอร์ก็ซื้อให้ชุดหนึ่งติดตั้งลำโพงซื้อโปรแกรมทุกสิ่งอย่างให้ใหม่ แล้วก็แยกป้าโอ๊ตออกไปอยู่ต่างหากอย่าไปใช้คอมของเขา ซึ่งของมิสเตอร์ก็ยังไม่ได้เป็นแล็ปท็อปแล็ปท็อปคือของโบ๊ทเองนะคะ ตอนนั้นเนี่ยก็ใช้จอสิบห้าหรือสิบเจ็ดนิ้วว่าจำไม่ได้นานมาก แล้วโบก็ใช้อยู่ประมาณ สามถึงสี่ ปีก่อนที่จะเรียนหนังสือ พอเรียนหนังสือแล้วเนี่ยโบก็ขายแล้วโบก็ซื้อคอมพิวเตอร์ Mac ตั้งโต๊ะขึ้นมาเครื่องหนึ่งนะคะ ที่ใช้อยู่จนถึงทุกวันนี้แหละ เป็นจอ จอเท่าไหร่อะสิบเจ็ด นิ้วหรือ ยี่สิบเอ็ด นิ้วเนี่ยโบทไม่แน่ใจเดี๋ยวโบทจะดูข้อมูลแล้วเอามาใส่ไว้ให้แล้วกันนะ คือใช้เองแล้วจำไม่ได้ใช้นานมาก ในระหว่างนั้นเนี่ยโบทก็เรียนหนังสือไง แล้วโบทก็ คิดว่าเออมันต้องใช้แล็ปท็อปเอาไว้เวลาเดินทาง แล็ปท็อปก็คือไอ้ตัวเล็กๆอะนะ แล้วโบทก็เลือกซื้อแบบถูกๆก่อน ก็จะมี เอช พี สีฟ้าๆสิบเอ็ด นิ้วนะคะ ปรากฏว่า โบทเอามาแล้วโบทใช้ไม่ถูกใจไม่ทันใจเพราะต้องใช้พวกกราฟิกไงแล้วสเปคมันไม่ได้ไงโบทก็เลยขายตัวนั้นไปนะคะ แล้วก็ซื้อใหม่เป็น Dell Dell แบบเหมือนแท็บเล็ตด้วยเป็นคอมพิวเตอร์ได้ด้วยมันพับฝาได้ไง ก็ซื้ออันนั้นมาก็ขึ้นแพงขึ้นมาหน่อยก็สี่ร้อยกว่าเหรียญไอ้ตัว เอช พี ร้อยกว่าเหรียญไงร้อยไม่ถึงร้อยห้าสิบอะแล้วไอ้ตัว Dell เนี่ย ก็ซื้อมาสี่ร้อยกว่าเหรียญก็คิดว่าเออมันน่าจะดีอะอันนี้ก็จอ สิบเอ็ด นิ้วเหมือนกันให้มันเป็นขนาดเล็กพกพาง่ายไง ก็ยังรองรับสิ่งที่โบต้องการไม่ได้ดังใจนะคะ สุดท้ายแล้วเนี่ยโบก็เอาไอ้ Dell เนี่ย ส่งให้น้องชายที่ไทยไป เพราะว่าเขา entrance ติดมหาวิทยาลัยรัฐบาลก็เลยเออถามพ่อว่าคอมพิวเตอร์เครื่องใหม่เขาได้มีการเปลี่ยนไหมอะไรไหมบอกไม่เปลี่ยนหรอกไม่มีเงินซื้ออ่ะพ่อว่างั้นก็เลยอ่ะงั้นเอาเครื่องนี้ส่งไปให้เขาใช้นะคะ แล้วตัวโบเองเนี่ยโบก็แคะกระปุกซื้อ MacBook Pro มาให้ตัวเองเวลาเอาไปเรียนหนังสือเวลาอยู่บ้านก็ใช้ตัวใหญ่ไงคือตัวใหญ่เนี่ยมิเตอร์เป็นคนจ่ายเงินซื้อให้แล้วราคาเกือบ สองพัน อ่ะ โบก็เลยโอเคแคะกระปุกซื้อตัวนี้เองก็มีงบจำกัดงบไม่ถึงพันโบมีงบอยู่แปดร้อยตอนนั้นเงินแบบสะสมทำงานเองนะ ก็ติดต่อกับ Apple แล้วก็ได้เจ้าตัวนี้มาซึ่งเป็น refurbish refurbish ก็คือไม่ใช่ของใหม่นั่นเองนะคะ แล้วเขาก็ ทำอะไรให้โอ๊ตแหละมีประกงประกันนะนะทาง Apple นะโอเคก็เป็นอันว่าได้แล้วไอ้ตัว MacBook Pro เนี่ยเป็นตัวที่มีช่องที่ใส่ดิสได้ในตัวมันเองนะซึ่งคอมพิวเตอร์รุ่นใหม่ๆเนี่ยไม่มีนะคะ ก็ใช้เรียนหนังสืออยู่สองปี จน เรียบร้อยเรียนจบแล้วก็ใช้ต่อเนื่องมาอีกประมาณปีหรือสองปีประมาณเนี้ยก็ ไม่แน่ใจประมาณ สามสี่ ปีห้าปีนะไอ้ใช้ตัวเนี้ยจนมันเจ๊งมันมันแบบเออเหรอเลยอ่ะเปิดมาค้างเปิดมาค้างอ่ะโบก็เลย ตัดสินใจว่าโบจะขายแล้วซื้อใหม่ปรากฏว่าปีนั้นที่ซื้อเนี่ยก็คือปีที่ผ่านมาปีสองพันสิบเก้านี่เองนะคะโบก็บอกมิเตอร์ว่าเออไออยากได้แล็ปท็อปใหม่มิเตอร์บอก I ไม่มีเงินแล้วไปเที่ยวกันมาเขาเพิ่งไปเที่ยวกลับมาไงโบก็เลยบอกว่างั้นไม่เป็นไรเดี๋ยว I แคะกระปุกอีกก็มีเงินที่เก็บไว้เล็กๆน้อยๆอ่ะก็แคะกระปุกแล้วก็เพิ่มกับจำนวนเงินที่มีค้างอยู่ในบัญชีที่โบทเบิกได้อ่ะนิดหน่อยนะมิเตอร์ก็บอกโอเคก็ราคาค่าตัวของเขาก็ ประมาณพันนิดๆเหมือนกันนะก็เป็นคอมพิวเตอร์รุ่นใหม่ณตอนนี้เลยเป็น MacBook Pro เหมือนเดิมแต่ว่า MacBook Pro ใน ปัจจุบันเนี่ยเขาไม่ได้ทำช่องที่ใส่ดิสไว้แล้ว มันจะไม่มีตัวช่องที่สำหรับอ่าน ตัว เอส ดี card หรือเป็นช่อง ยู เอส บี ขนาดเขาเรียกขนาดอะไรอะโป๊จำขนาดไม่ได้อะที่มันเป็นขนาดทั่วๆไปมันเป็นขนาดเล็กๆแล้วเดี๋ยวนี้ ถ้าจะใช้ก็ต้องซื้อซื้อสายแยก เสียบอีกทีหนึ่งนะคะซึ่งป้าโอ๊ตก็ต้องเสียเงินซื้อเพิ่มเติมขึ้นมานะคะ นี่ก็เป็น เรื่องราวแล้วก็ประวัติในการใช้คอมพิวเตอร์ของป้าโอ๊ตมานะ ก็ผ่านมาตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้ก็เกือบเกือบสี่สิบปีแล้วนะจริงๆเกือบเกือบนะไม่ได้สี่สิบหรอกเพราะถ้าถ้าสี่สิบเนี่ยก็โป๊ก็เริ่มใช้ตั้งแต่อายุแบบ เจ็ดแปด ขวบแล้วมั้งแต่ว่าโบ๊ทไม่ได้เริ่มใช้เด็กขนาดนั้นนะนะก็เป็นระยะเวลาช้านานนะคะแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ย ก็ได้รู้จักพวกแท็บเล็ตพวก สมาร์ทโฟนอะไรในระหว่างทางอะนะก็ได้เริ่มใช้แอปใช้อะไรบ้างอะนะคะนี่ก็เป็นที่มาที่ไปว่าทำไม โบ๊ทถึงใช้งานคอมพิวเตอร์เก่ง ถ้าเป็นคนที่อยู่ในวงการสำหรับป้าโอ๊ตตัวป้าโอ๊ตเนี่ยโบ๊ทเป็นธรรมดามากไม่เก่งเลยแต่คนที่เขารู้จักป้าโอ๊ตเนี่ยแล้วส่วนใหญ่ก็จะอยู่ที่อเมริกาแล้วก็เพิ่งเริ่มใช้คอมพิวเตอร์กันเมื่อไม่นานมานี้เขาก็จะมีความ รู้สึกว่าคิดว่าเออป้าโอ๊ตอะเก่งจังเลยอะทำอะไรบนคอมพิวเตอร์ได้ไง นี่ก็เป็นที่มาที่ไปนะคะคือป้าโอ๊ตรู้จักคอมพิวเตอร์มานานแล้วได้เรียนมีความผูกพันกับเขา <laughs> นะ วันนี้ก็มาเล่าสู่กันฟังเท่านี้นะคะขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะแล้วก็แวะเวียนมาดู สิ่งที่โบ๊ท นำเสนอสิ่งที่โบ๊ทเล่าให้คุณฟังเรื่อยๆนะคะก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเล่าเรื่องอะไรบ้างนำเสนออะไรบ้างก็แล้วแต่ว่าวันไหนโบ๊ทมีอะไรนึกจะคุยอะไรหรือให้คุณดูอะไรก็จะทำให้นะคะอาจจะถูกใจหรือไม่ถูกใจใครก็ไม่เป็นไรไม่ว่ากันนะคะ ถูกใจคนทำพอ <laughs> ไปละบ๊ายบายสวัสดีค่ะ